เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเล่น map Grow Garden นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำให้ฟาร์มผมมันอลังการมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ งานแรกของเราก็คือการเก็บกวาดผลไม้อันเก่าทิ้งนะครับ หลังจากที่ผมเก็บกวาดแตงโมพระจันทร์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็จะวางเบียดๆกันหน่อยนะ ต่อไปเราก็จะเก็บกวาดโซนกล้วยเลื่อนนะครับ โซนนี้ก็จะแออัดหน่อยนะคนดู ทำไมมันถูกจังเลยครับคนดูบอกผมที ผมปลูกเยอะสุดในสวนแล้ว ผลกล้วยหอมอะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลูกต้นมะม่วงพระจันทร์เพื่อทำให้สวนผมรกมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งผมก็มีอีกเมล็ดหนึ่งนะครับ ก็คือ Moon Blossom อ่านถูกหรือเปล่าวะ นั่นแหละคนดูผมก็ปลูกเพิ่มเลยนะครับ เพื่อทำให้สวนผมมันรกกว่าเดิมนะ คนดูจะได้ดูได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ผมก็มีอะไรก็ปลูกๆไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือการวาง master sprinkler นะครับ ผมก็จะไม่ได้วางนะ ผมก็ใช้ตัวรองวางแทนแล้วกัน เพราะว่าแบบนานๆทีเข้ามาซื้อไง มันก็มีน้อยอะเนาะ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือออกเกมนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตกแต่งสวนเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีกล่องที่ผมวางตกแต่งไว้นะ แต่ว่าผมไม่เปิดให้คนดูดูหรอก โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมผักที่เราปลูกไว้นะครับ คนดู อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยหอมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนแตงโมพระจันทร์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเห็ดที่ผมแอบไปปลูกไปนะครับ ก็ได้ต้นใหญ่กว่าต้นถั่วอีกนะคนดู ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการแต่งสวนของผมในครั้งนี้นะครับ ผมว่ายังไงสวนของคุณผู้ชมก็ดีกว่าของผมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ